กายมันเป็นอย่างนี้ซะก่อนก็เลยจำเป็นจะต้องออกมา
ต่อช็อต 2 ครับ พริกเกลือวิธีก็นี่เลย
น่าสงสารนะลุงเป็นอะไรกันล่ะนะ
เราก็ง่ายนิดเดียวมันไม่ใช่ยากอะไรเลยกินแค่อยู่นะครับเราไม่ได้อยู่มาเพื่อกิน
ลำบากหรือเปล่าที่จะเล่า ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ใช่ความลับอะไร
กินแค่นี้เนี่ย
ลุงอำนวยเล่าว่าแกเป็นพนักงานคนหนึ่งของเรือนจำ
น้อย นี่ก็น้ำเฉาเว่ยป่ะ
มีตำแหน่งเป็นผู้คุมมีหน้าที่ดูแลผู้ต้องขัง
สะบัดหน่อยนะว่า
บางครั้งผู้คุมก็จำเป็นจะต้องมีการทำโทษผู้ต้องขังเมื่อกระทำความผิดหรือว่าเกเรทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่นักโทษด้วยกันเอง
จิ้มพริกเกลือ
การทำโทษก็มีทั้งการให้ทำงานหนัก
ข้าวหอม
ขังเดี่ยวหรือแม้กระทั่งเฆี่ยนตี
คือ
ลุงอำนวยเป็นผู้คุมคนหนึ่งที่มีฉายาว่าไอ้จืดคมแฝก
มาม่า
เพราะว่าใบหน้าแกไม่ค่อยยิ้มนะไม่มียิ้มมีหัวอะไรกับใคร
อันนี้ ต้นชูรสผักนะ กินได้นะก็ว่ามีไซยาไนด์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมก็กิน
แล้วการทำโทษทุกครั้ง ในอำนวยก็นิยมในการตีผู้ต้องขังด้วยไม้คมแฝกประจำตัวเสมอ
สดๆนะ
บางคนก็กลัวบางคนก็เกลียดบางคนที่ดื้อหนักๆโดนลุงอำนวยฟาดด้วยคมแฝกจนแข้งขาหักก็มี
อร่อย
หรือว่าบางครั้งผู้ต้องขังทะเลาะชกต่อยกันเอง ลุงอำนวยกับผู้คุมหลายคนจะช่วยกันทุบตีก่อนที่จะนำไปขังเดี่ยวให้อดอาหารเป็นการพักโทษ
พริกเกลือ โอ้ย นี่
ซึ่งอาจจะดูว่าถูกต้องในเชิงปฏิบัติแต่ว่ามีหลายฝ่ายออกมาโต้แย้งว่ามันป่าเถื่อนหรือร้าย ลุงอำนวยเคยถูกผู้ใหญ่เรียกไปตักเตือนให้ลดความทารุณลงบ้างแต่แกเฉยลูกเดียว มันเป็นความเคยชินซะแล้วยิ่งว่ามันยิ่งยุ คราวนี้ไม่ว่าผู้ต้องขังจะผิดมากผิดน้อยลุงอำนวยตีลูกเดียวเหมือนกับคนเก็บกด แกกลายเป็นคนใช้ความป่าเถื่อนโดยไม่มีเหตุผล มีอยู่ 2-3 ครั้ง
น้ำเฉาเว่ย
ที่ลุงนวยเนี่ย
ผงชูรส
ทำเกินกว่าเหตุจนกระทั่งนักโทษถึงกับพิการแขนขาใช้งานไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคนพิการไป
กับนี่กับ ใบชะพลู
ต่อมามีการสอบสวน
เอามัดรวมกัน
ลุงอำนวยก็อ้างว่านักโทษขัดขืนต่อสู้ผู้ใหญ่ก็ไม่อยากจะเอาผิดเพราะว่าส่วนที่ดี
แป๊บ อันนี้ พริกเกลือนะครับ
ของลุงนวยก็มีคือแกเป็นคนขยันจริงจังต่อการทำงานแล้วก็ซื่อสัตย์
มีเกลือพริกป่นแล้วก็ น้ำตาลนิดนึง
ไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุผลที่ลุงอำนวยเป็นคนที่ชอบความรุนแรงป่าเถื่อน
แต่ใส่พริกเยอะหน่อยนี่พริกเกลือนะนี่
ก็เพราะว่าตอนเมื่อแกเป็นเด็กนี่ ลุงอำนวยมักจะถูกพ่อเลี้ยงทุบตีด้วยไม้อยู่เป็นประจำอาจจะเป็นไปได้ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ฝังลึกอยู่ในความทรงจำจนต้องมาระบายเอาในตอนนี้ซึ่งตอนนี้แกเป็นผู้คุม
มันอร่อย แบบมังสวิรัติ กินได้
กระทั่งวันหนึ่งกลุ่มนักโทษจำนวนหนึ่งก็ทนต่อพฤติกรรมของแกไม่ไหว เมื่อแกกำลังจะเริ่มใช้ไม้คมแฝกผู้ตายในฟาดนักโทษคนหนึ่งที่ไม่สบาย จนนักโทษนี่ลุกไปทำงานไม่ไหว ลุงอำนวยระบุว่า
ได้เลย
นักโทษคนนี้ไม่ป่วยจริงอะป่วยการเมือง
นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่ฟังคำชี้แจงอะไรทั้งสิ้น
ครับ
จะตีลูกเดียว บอกแก